สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำเจ๊ตุ่มนะครับ มีเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับแบบ counter top มีถังพักกรองน้ำในตัวนะครับ ติดตั้งง่ายๆมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ในตัวจะมีอุปกรณ์ให้นะครับ มี top tank ตัวนี้นะครับ มี membrane มีสายน้ำมีวาล์วน้ำเงินนะครับ การติดตั้งง่ายมากนะครับ ตัวนี้จะมีช่องต่อน้ำเข้า จะมีช่องต่อน้ำเข้านะครับ inlet แล้วก็ช่องต่อน้ำทิ้งนะครับ วิธีการต่อง่ายมากครับ ครับ จะมีวาล์วน้ำเงินให้นะครับ วาล์วน้ำเงินตัวนี้นะครับ ตัวต่อสามารถต่อกับขนาดสี่หุ่นท่อน้ำที่บ้านได้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับท่อน้ำขนาดสองหุ่นที่แถมไปนะครับ วิธีการต่อครับ ใส่แหวนก่อนครับ กดให้แน่น อาจจะยากนิดนึงนะครับ ของมันยังใหม่ครับ หลังจากนั้นนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ใส่ที่ช่องว่างด้านนี้ ส่วนก๊อกเก่าสามารถที่จะใส่ด้านนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสายน้ำดีนะครับ ด้านนี้ก็จะต่อเข้าที่ช่อง inlet ครับ น้ำทิ้งนะครับ ต่อที่ช่องน้ำทิ้งครับครับ เปิดฝาหลังครับ ง่ายๆ หยิบ membrane ขึ้นมานะครับ ใส่แค่ membrane อันนี้เท่านั้นนะครับ ถอดฝาออกครับ ถอดฝา housing ออกนะครับ ใส่ membrane เข้าไปนะครับ O-ring สองอันนะครับ จะอยู่ด้านในเท่านั้นนะครับ กดให้สนิท หลังจากนั้นปิดฝานะครับ ต่อสายกลับอย่างเดิมครับ กดให้แน่นครับ แค่นี้ก็สามารถต่อ RO ใช้งานง่ายๆได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ